ไปเลี้ยงเราปิดเสียงยายเด็ก เขาไลฟ์สดเงียบๆนะ
สวัสดีครับ
เออตอนนี้เขาไลฟ์สดแล้วเงียบไว้
ที่เข้ามาวันนี้อ่าเป็นเปตองบ้านๆนะครับเปตองบ้านๆซ้อมกันอยู่นะฮะ เเอาไว้ให้ท่านได้ชมกันนะครับ
โอ้โห ไอ้บาส หัวคะแนนมาอีกแล้ว โคศกมา
ก็ ต้องบอกก่อนนะครับฝั่งเจ้าบ้านนี่ก็คืออ่านี่พี่ชัยนะครับคู่กับบาสนะฮะอยู่ฝั่งเจ้าบ้านนะครับ วันนี้จากเคหะคลองหกนะครับมาเยือนนะครับก็เป็นพี่ท็อป กับพี่ก้า โอ้โหเจอสลับดอกลูกนี้เข้าไปเลย โอ้โหนี่ทางฝั่ง สกอร์ตอนนี้ศูนย์ศูนย์นะฮะศูนย์ศูนย์ เริ่มมาใหม่ที่ศูนย์ศูนย์นะครับ จริงๆเขาเล่นกันมาตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วนะครับพอดีเพิ่งมาถึงครับ <laughs> นี่มาดู พี่ก๊อฟนะครับลูกนี้เอ้ยพี่ท็อปนะฮะ ลูกนี้โอ้ย เกือบไปแล้ว ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ทางเจ้าบ้านยังได้อยู่นะครับในสนามหนึ่งคะแนน ลูกนี้พี่ ท็อปจะวางเข้าไป นิด หลบได้นะครับ รู้ทาง พี่ชัยเจ้าบ้านตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสอง จับค่อยโอ้โหก็เรียกว่าตี ถ่ายได้นะครับ โอ้พี่ท็อปเข้าเปลี่ยนนะฮะ
เฮ้ยแล้วรถกูอยู่ไหนเนี่ย แต่แว่นเอารถไว้ไหนอะ
อ่าเบียร์อยู่ไหนล่ะมาให้ไวเลย
มาทำไมเนี่ยแหละ
สกอร์ตอนนี้ศูนย์ศูนย์นะครับสกอร์ตอนนี้เล่นกันที่เจ็ดคะแนนเท่านั้นนะครับ บาสลูกนี้ปั่นเคิร์ฟไม่ถึงนะฮะ ทางฝั่งเจ้าบ้านด้วยนะครับ
รู้แล้วกูเช็คประชากรก่อน
ลูกนี้ โจ๊กเอาให้นี่เข้าเองตีเองเลย <laughs> ใครได้
ไม่ได้อะเรียกข้างบ้านกูแม่งยังไม่เข้ามาหากูเลย
ทางเคหะของหกนะครับได้หนึ่งคะแนนนะครับ โหวันนี้ก็จริงๆแล้วไปที่คลองจันทร์มานะฮะ เดิมทีตั้งใจจะไปไลฟ์ที่นั่นฮะ
แม่ แม่
นะ
พรุ่งนี้มาได้ไหมเนี่ย
นะครับก็พอดีไปร่วมสนุกนะฮะก็เลยเสียดายนะครับไม่ได้ไปไลฟ์ ที่คลองจันทร์นะฮะ
มานะ ไอ้ชาย ไอ้ชาย
ก็
หมู่สิบเอ็ดลงคะแนนที่ไหนวะ
เคหะของหกเข้ามาแล้วนะครับด้วยออยู่หน้าเป้าน่าจะประมาณ
บ้านผู้ใหญ่อยู่
ห้าสิบเซนนี่พี่บาสจี้เป้าไปเลยนะครับ
แม่มานะ
ลูกนี้
มาบ้านอย่างก็ได้
สุดยอดนะฮะ พี่ท็อปยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะครับ ก็พรุ่งนี้ฮะมีรายการสนุกด้วยนะครับเป็นคู่ทั่วไปนะครับคู่ทั่วไปที่ใต้ทางด่วนคลองห้านะครับวัดมูล
เมื่อไหร่ ก็เออก็มาก็ได้ เออ ไม่ต้องเจอฉันแล้วแม่ไปลงคะแนนเลย
ธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับใครว่างสะดวกก็เชิญนะครับใครที่เลือกตั้งอยู่บริเวณนี้ใกล้เคียงก็เลือกตั้งเสร็จก็สามารถไป
ไปลงเถอะ
ร่วมเล่นร่วมสนุกได้นะครับ
ไอ้ใจเดี๋ยวกูลืมใจ
พี่ท็อปตีแล้ว follow มาด้วย
เอ่ออบตอบตอบตเบอร์หนึ่ง
โอ้โห
เบอร์หนึ่งนะอบตเบอร์หนึ่ง นายก จะรักใครจะรักใครตะปีนกับตะใจรักใคร
มาดูโอ้โหนี่เจ้าบ้านรู้ทางฮะรู้เขาเรียกว่ารู้สนามนะครับ
แล้วแต่
รู้ลายนะฮะ
แม่ก็รักใครก็เลือกไป ผมยังไม่รักใครเลยตอนเนี้ยไม่มีใครมา
ใครอยู่บริเวณจังหวัดปทุมนะครับพรุ่งนี้อยู่ใกล้เคียงก็หลังจาก ถ้าไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งก็ไปร่วมเล่นร่วมสนุกกันได้นะครับ
เออรู้แล้ว
พี่ก้าเข้ามาอือหือ ไม่ถึงนะฮะ
เออพรุ่งนี้มานะ เออ
โอ้โห
เออ
เจ้าบ้านเหลือสี่
กลับจากคลองที่หกแล้ว เออฉันไปเชียงใหม่เพิ่งกลับมานะ ไม่มีลูกท้อ เออไม่ซื้ออะไรไม่ได้เลยรถเต็ม รถมันเต็มเดี๋ยวผู้ใหญ่โทรมาแป๊บนึงเออแค่นี้ผู้ใหญ่โทรมาเออ
ดูลูกนี้พี่ท็อปจะ เข้าวงแล้วน่าจะตีนะฮะ
นะครับ ผู้ใหญ่ ก็รู้แล้วมาทำเวลาอยู่นี่ก่อนเลยดู
มาดูพี่ท็อปลูกนี้ เอา นี่พี่ก้าเข้าไม่ดีตีเองเลยนะครับ
ตามไปแล้วแม่
เอฟ ซี จานบา
มันเอารถมันมาเดี๋ยวจะ
เอา
เดี๋ยวไป
พี่ก้าไม่เข็ดพี่ก้าไม่เข็ด
รู้เรื่อง
โอ้ ดูนี่ครับ พี่ชัยตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองคะแนน
ไอ้ ไอ้โน่
ในระยะประมาณเก้าเมตร วีด
กูพูดแล้วมึงไม่รู้
ตีงับเลยครับลูกนี้
บ้านที่เขาทำมา
พี่กายังเดินกุ้มกิ่มอยู่นะครับ ยังนิ่งอยู่
ไอ้โน่ มึงรู้มึงรู้จัก
ดู พี่ ท็อปวางลูกนี้โอ้โหรู้ลายครับน้ำหนัก
ทำงานอบตที่
ช่างเมื่อเช้าไม่มีปัญหา
ไอ้หน่อยรู้จักไอ้หน่อย เออ ทำเพลงไหน มึงรู้จักไอ้แอะ
พี่ชัยตีลูกนี้เอ้า ยกไม่ข้ามนะครับ
แอะมัน
ลุ้นได้แต้มยัง
ดูลูกที่สอง
แอะ
เอาโอ้ ได้หนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ในสนามยังเหลือในมืออีกหนึ่งลูกนะฮะ ก็เรียกว่าถ้าเข้ามาก็เก็บแต้มที่สองก็จะขึ้นนำไปเลยนะครับ
มึงรู้จักบ้านตะการ
ไม่มีปัญหาด้วยสกอร์สองต่อหนึ่ง ทางฝั่งเจ้าบ้านขึ้นนำแล้วนะครับเฮ้ยอย่างนี้ดีว่าได้นั่งเนี่ยค่อยชั่วเก้าอี้ตัวนู้นด้วย เออ อ่ะเดี๋ยวเดินให้เพราะเห็นเก้าอี้พอดีนะครับโอ้โหนี่นี่ ชีวิตที่เหลือเพื่อเปตองเหมือนกันนะครับพี่วัดครับ โอ้น้องไอซ์วันนี้มานะฮะแต่เห็นได้ข่าวว่าเล่นไปแล้วช่วงเช้าสวัสดีครับ เล่นไปแล้วใช่ไหม นั่นแหละชนะเก่งมากเขาเลยไม่ให้เล่นแล้วนะครับ ไอซ์ เดี๋ยวหามุมก่อนนะครับ โอ้โห การนี่ห่างเลยครับลูกนี้มาดูพี่ท็อปตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสอง อือหือถังลอยมาแล้วโอ้โห ตีโดนปุ๊บมักจะรูปหล่อทันทีเลยนะครับพี่ท็อปของเรานะฮะ แกไปตกปลาประจำนะครับ ไม่รู้เอาเวลาที่ไหนไปซ้อม อือหือไม่ถึงนะฮะ น้องน้องบังฟัด
อ๋อคู่นี้คล้ายๆกัน แล้วเนี่ยชื่ออะไร
ติดแล้วรับหนึ่งติดติดรับสอง โอ้โห เกม ข้างในปอหนึ่งข้างนอกต่างหากนะครับอ่าสองมือกันนะครับ เล่นกันไม่ดุนะฮะเพราะเล่นเขาว่าเล่นกันตั้งแต่ช่วงเช้าไปแล้วนะครับ สายอยู่ใกล้ๆกันนะครับระหว่างคลอง หกกับคลองแปดนะฮะไม่ไกลกันนะครับ อยู่ใกล้กัน อือหือนี่ลูกนี้เรียกว่าเทิร์นกระหม่อมนะครับ ท็อป โอ้โหลูกนี้ข้ามเลยครับ
อะไรวะข้ามหัวเลย
อ๋อมาเลยครับเสียโป้ครับ เสียโป้เราต้องไปเจอที่นู่นด้วยนะอย่าลืมนะฝากไว้ด้วยครับอ่าวันที่สิบแปดนะที่ปากช่องนะครับฝากไว้ด้วยเลย โหตอนนี้อยู่ที่นี่ก็หนาวแล้วเนี่ยอากาศเย็นแล้วเนาะลมโชยนะที่เนี่ย เหมือนสวิตสวิตหรือปัก ก็ฝากไว้ด้วยนะครับไปนอนกลางเต็นท์กันนะครับไปเล่นสนุกวันเสาร์ที่สิบแปดธันวานะครับ ก็ตรงนั้นเล่นเสร็จแล้วก็น่าจะมีขนมปังให้รับประทานกันนะครับ ดูพี่ชายตีจอดเลยฮะ ไม่ต้องแจวโอ้โหโดนขากล้องเลย ดูว่าถึงไหม อ้าวเสียสองแล้วนะฮะ มาดูพี่บาสจะเก็บแต้มที่สามลูกนี้ ไม่มีปัญหา เท่าไหร่นำไปเลยห้าต่อสอง ห้าต่อหนึ่งใช่ไหม
ครับ
โอ้โหนี่
ผมไม่
นี่นะฮะขึ้นนำไปแล้วด้วยสกอร์ห้าต่อหนึ่งนะครับ ไปแน่นอนมา เตรียมขนมปังไว้เยอะๆนะครับ ก็น่าจะมีการจัดขนมปังให้นะฮะในหลังจากช่วงโอเพนไปแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นแข่งกันทั้งวันทั้งคืนนะฮะก็ น่าจะยิงกันยาวไปเลยนะครับสำหรับในคืนนั้นนะฮะ อือหือพี่ก้าลูกนี้รู้ลายนะครับเล่นรู้ลาย ก็ถือว่ามาเล่นสนามนี้บ่อยแล้วนะครับ ค่อนข้างจะชินแล้วเช่นกันนะครับ <laughs> อ้าว อย่าทำตกไว้นะ <laughs> ดูพี่ ชัยลูกนี้โอ้ยตีจอดนะฮะ อยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับ พี่ชัยนี่ก็ครบเครื่องนะครับลูกตีจอดลูกเข้าหนึบนะครับ อือหือพี่ก้านี่ ถ้าเป็นสนามดรอปนี่พี่ก้าค่อนข้างจะเข้าดีเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นสนามลายนะครับ พี่ท็อปตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสอง อือหือ follow ติด โอ้โหติดคืนนะครับ ก็ฝั่งเจ้าบ้านนะครับขึ้นนำไปด้วยสกอร์ห้าต่อหนึ่ง ห้าต่อหนึ่งใช่ไหม ขึ้นนำไปด้วยสกอร์ห้าต่อหนึ่งเราเล่นกันที่เจ็ดแต้มเท่านั้นนะครับ นี่มาดูพี่บาสลูกนี้จะวาง ปั่นโค้งมาน้ำหนักอยู่ที่น้ำหนัก อือหือก็ถือว่าตัดแล้วนะฮะเหลือหนึ่ง มาดูพี่ชัยนะครับจากเจ้าบ้านตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสอง บีจักนี่
ห้า
ก็
ห้าเอี่ยว ห้าเอี่ยว ยังไม่สูงใช่ไหม
อือหืออือหือ พี่ท็อปเข้าวงน่าจะเข้าไปตีแล้วนะครับ ลูกนี้ พี่ท็อปมีจ๊อกให้โอ้โหโดนเป็นติดนะครับพี่ท็อป
ผิดก็ไม่ถูก
ผิดก็ไม่ถูกนะครับอยู่ที่เดิม
เหล็กอะ เหล็ก
มาดู พี่บาสเข้าลูกนี้โอ้โหสมกับเจ้าบ้านนะครับ พี่ท็อปตีโดนรับสองตีติดรับสาม สกอร์ตอนนี้เจ้าบ้านนำไปด้วยสกอร์ห้าต่อหนึ่งอยากเจอนัดว่ะ
มาดิครับ
อือหือโดดข้ามนะครับ อืมนานๆจะออกมือนะฮะ สองคะแนน
มือนี้มือนี้ต้องเก็บไว้
ก็ขึ้นมาตามมานะครับเป็นสกอร์สามต่อห้า นานๆพี่ก้าจะได้ออกมือนะครับยิ้มไหมฮะ <laughs> เล่นกันที่เจ็ดคะแนนเท่านั้นนะครับ
เจอตากล้องเลยนะเดียว
นี่ โอ้ โยนในระยะ ไม่เกินแปดเมตรนะครับ อืมแปดเมตรนะฮะ ลูกนี้กาเข้าหลุดมาอยู่ที่ห้าสิบเซนเลยนะครับ
เพื่อกล้าเขาดีอย่างวะ
ดูพี่บาส เปิดเดินเอาทะลุหรือเปล่าอาดลาดแล้ว
รถ
อือหือ มาแล้วฮะอาดลาดขึ้นแล้วนะครับ ลูกที่สอง อ
รถี
ดแปะโอ้โหเรียกว่าล็อกดีนะฮะกันตีนะครับ
โอ้โหจบแล้วหลุด
ล็อกไม่ให้ตีเลยนะครับ
ตรงนี้ต้องเปลี่ยนแล้วหนูไม่ต้องเรียนเปลี่ยน
อืม ดูพิก้าพิก้าดรอปเดินลูกนี้โอ้โหอย่างกับที่มาร์กไว้เลยนะครับ ใช้ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสอง
ถ้าเล่นแขนมันเดิมอีก
อืม โอ้โหอากาศดีว่ะ
อากาศดี
เย็นโชยแล้วโหนะ
ไม่ร้อนเนี่ยวันนี้ไม่ร้อน ลมลมเพิ่งมา
โอ้
เพิ่งมาเนี่ยลมเนี่ย
อือหือลูกแรกผิดไปแล้วนะครับ พีระอย่าลืมนะพรุ่งนี้ไปร่วมสนุกด้วยโอ้โห หนีเปลี่ยนนะครับได้สองคะแนน
เข้าสองแต้มอยู่
สกอร์ตอนนี้ก็ห้าต่อสามนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านนำนะครับ ก้าลูกนี้ drop ไม่ถึงแล้วนะฮะบ่อฮอดนะครับฮะ อ้าวถึงเหรอ เรียกว่ามาดู พี่บาส เข้าลูกนี้ไม่มีปัญหา ซ้อมๆนะครับไปอยู่ที่หนึ่งปอนด์นะครับข้างนอกก็มีบ้างนะฮะไม่ถึงปอนด์นะครับ ก็เรียกว่าซ้อมกันอยู่นะครับ นี่เป็นคู่เรียกว่าคู่ประจำนะสนามว่างก็ต้องมาประลองกันนะครับ คู่นี้ก็เรียกว่าเจอกันบ่อยนะครับเจอกันบ่อยถ้าสนามว่างเมื่อไหร่ก็จะมาออกไม้ออกมือกันนะครับ ฝากรายการพรุ่งนี้ด้วยนะครับใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับสนามเปตองใต้ทางด่วนนะครับคลองห้า ธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับเป็นคู่โอเพ่น ทั่วไปนะครับ น่าจะแข่งประมาณสิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงนู่นสิบเอ็ดโมงฮะรอให้ที่ว่า ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งเสร็จนะครับของอบตก็สามารถไปลงเล่นได้นะครับ
ตีเปลี่ยน
ยังทันนะครับ อ๋อ หนึ่งปอนด์เท่ากับ ศูนย์สามตัวครับ
ใส่ให้ตรงนี่ ใส่ให้ตรงนี่
ไม่รู้พี่ชัยจะเอายังไงครับตอนนี้ โอเค วีดจับเข้าให้เต็มเหล็กสถานสวง โอ้โห เออหัวอากาศดีอ่ะ เจอกันครับพี่ละ พี่ท็อปจะเข้ามาเก็บแต้มลูกนี้ถ้าไม่ได้นี่แต้มคาเกมคานะครับเอาแล้วสิเอาแล้วสิ เอาแล้วสิ เอาแล้วสิ ต้องวิทยาศาสตร์เข้าช่วยแล้วนะครับ ตลับเมตรมาเลย นี่ครับอ่าพี่ชายนะครับเจ้าบ้านนะฮะสนามเปตองเครือคล้ายนะครับ หนองเสือ ของแปดหนองเสือนะครับจังหวัดปทุมธานี <laughs> นะฮะ โอเคแต้มเดียวนะครับก็ทำให้เจ้าบ้านนะครับขึ้นแท่นไปเลยครับด้วยสกอร์หกต่อสาม เดี๋ยวคู่ต่อไปต้องมี นัดนะฮะอยากเจอมานานแล้วครับ นี่นะฮะเด็กหนุ่มน้อยคนนี้ครับตัวเบลอ
พอแล้ว
ตัวอย่างกระยักษ์
ให้มันได้เป็นก่อนเดี๋ยวเราถล่มเต็มที่เลย ไม่เอาอะไร
ตอนนี้เจ้าบ้านขึ้นนำไปครับด้วยสกอร์หกต่อสามนะครับเรียกว่าขึ้นแท่นนะครับ มาดูพี่บาสเข้าลูกนี้อือหือ เรียกว่าอยู่หน้าเป้าประมาณศอกหนึ่งนะครับ พี่ท็อป เจาะเข้าให้เขกบาลนะครับ โอ้โหพี่กาอยู่ข้างเป้าประมาณ
ใช่ ใช่ ตาตากเขาเดินป่ะ
สี่สิบเซน
แต่กูไม่ไม่เจอหรอก
เล่นกันในระยะเจ็ดเมตรนะครับ
ไม่เจอเลยกูอ่ะ
มาดูพี่บาส ฝั่งเจ้าบ้าน เปิดลูกนี้ไม่มีปัญหา
เด็กวัยรุ่นเหรอ แดนน่ะเหรอ เหรอ
กา เข้าวงลูกนี้ ดรอปเดินนิ่มๆ
แล้วไปกลุ่มบ้านพ่อเอไปได้ได้ปะ
เอาเป็นไงอาดลาดเปล่า
ไปเอ ไปเอไป
เอาอาดลาดนะครับโอ้โหทะลุ
เออ เฮ้ยทำไมจะไม่ได้วะ
เข้ามาลูกนี้เอาอาดลาดอีกแล้วนะฮะ
โอ้เด็กที่เคยเตะบอลกับเราอะ
โอ้โห
กระจาย
เกมค้าอยู่นะครับต้องบอกตอนนี้นะครับทางฝั่งเจ้าบ้านเกมค้าอยู่นะฮะ
กระจายจะบ้าบ้าบอๆอะไรเหี้ยเช้ามืด
พอสกอร์ขึ้นแท่นไปแล้วนะครับ
เก็บของเก่ารถจะชนตาย
พี่ท็อปวางลูกนี้จัดจี้อืออาดลาดอีกแล้ว ลูกสุดท้ายอืออาดลาดหมดจบ อือหือ เอาเอา
หมด
เอาต้องเป็นคู่ต่อไปอ่ะเอามั่งเท่มั่งเท่
ตอนนี้กำลังลง
ไม่เอาแล้ว
YouTube อยู่นะ
น้องมันไม่สบายใจด้วยผม
ก็นี่ไงมันนัดไม่ลงอ่ะ นัดไม่เอาเหรอ หืม
ผมคู่พี่ไอ้มาดิ
โอ้โถ เขาไม่เอาไอซ์จะไปคู่พี่ไอซ์
ให้ผมคู่ใคร
เอา ก็มือเรามือตีมือเข้า
เข้า
ไอ้กบไปไหนล่ะ
ฮะ
เข้า
อ๋อเรามือเข้า
สี่
อ๋อ
สองร้อยไงทุกคนละสองร้อยเท่ากันนี่
เสียพันหนึ่ง
หายกัน ใครเสียพันหนึ่ง
หมายถึงเงินรวม
เอ่อ เรียกว่ายังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับเปตองใต้ทางด่วนคู่ทั่วไปนะครับ อยู่ ธัญบุรีนะครับ จังหวัดปทุมธานีใกล้ๆวัดมูลนะครับใกล้ๆวัดมูลใครที่อยู่โซนนี้ก็จะทราบนะฮะ
จะเล่นไหนมันเล่นได้อยู่แล้ว
ก็จัดน่าจะประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ สายๆเพื่อรอให้ มีบางท่านอยู่ในเขตที่จะต้องไปเลือกตั้งอบตนะครับ ก็ไปเลือกเสร็จก็จะได้มาร่วมสนุกกันนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันเสาร์ที่ สิบแปด ธันวาคมนะครับเป็นเปตองสัญจรนะครับนอน
อืม คู่มันเข้าไม่ได้ มันเป็นไรไม่รู้
กินนอนเล่นเลยนะครับที่ปากช่องนะครับ เรียกว่าอากาศน่าจะหนาวเลยนะครับอยู่ในโซนวังน้ำเขียวนะครับก็ฝากไว้ด้วยไปร่วมสนุกกันด้วยนะครับ
ผมว่าอยากเล่นต่อผม
อืม
รับยังรับวินอยู่ไหมน่ะ
เอาผมคู่พี่ไอ้ได้ไหม
เขาเขาไม่เอาไอ้ไอ้
เขาเขาก็บอกว่าเขาไม่เอาพี่ไอไอ้ปะโถ
ไม่ได้แย่ ก็บอกเอาหมูมือเข้าไง
เดี๋ยวจะเหมาไปที่ไปเปลี่ยวแล้วก็ หักลงข้างทาง
ไม่เอาผมจะเล่น ใครใครอ่ะ
มึงกับกูอ่ะ
อ่า นี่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 พี่ชายนี่จะบ้าเลยนะโมโหพี่ชายโมโห <laughs> เล่นก็ไม่ให้เล่น <laughs> เอาปะ
ไม่เข้าไปดิ
เป็นตีแล้ว อะไรของมึง
คุยกูไปบ่อยเลย
อะไรนะ
คุยกูไปบ่อยเลย
ไปบอก
บอกพ่อไง
ไอ้ตัด กูไปเล่นไพ่ป๊อกเด้งเชียงใหม่
แล้วหายไปไหนตั้งหลายวัน
ก็เดี๋ยวถ้ายังไงก็เอาไว้สั้นๆตรงนี้นะครับจะได้เอาตรงนี้ไปลงใน YouTube ได้นะครับเดี๋ยวขอขออ่าพักเบรกไว้ตรงนี้ก่อนแล้วนะครับถ้ามีอีกก็จะกลับมาไลฟ์สดให้นะครับ
ปิดเลยไม่มีเล่นแล้ว
ก็ต้องตรงนี้ก็ขอพักเบรกไว้ตรงนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ